มื้อนี้มาทิ้งขยะนะคะ ซอยพ่อใหญ่เก็บขยะมาทิ้ง ต้องแยกขยะก่อนเนาะค่ะ เบิ่งว่าช่องใดทิ้งอันใด ปกติแม่น้อยก็บ่ค่อยมาทิ้งนะ ก็เลยต้องเบิ่งก่อน เดี๋ยวมันส่งผิดทิ้งผิด เขาก็มาจอดทิ้งคือกัน อยู่หลังบ้านนี่แหละค่ะ เนี่ยกำลังหาปล่องว่ามันสิทิ้งไส อันนี้แม่นบ่ เดี๋ยวเปิดเบิ่งก่อน แม่น ทิ้งแล้วนะคะ สำหรับถุงพลาสติก อันนี้แม่น้อยก็สิเบิ่งหม่องทิ้งขวดนะคะ นี่คือขวดซอส ขวดแก้วของแม่น้อย ตรงนี้เป็นทิ้งหนังสือพิมพ์ เป็นทิ้งพวกกล่องแข็ง ตรงพุ้นทิ้งถุงพลาสติก กับขวด แม่น้อยกำลังสิเอาขวดมาทิ้ง มันเป็นช่องไผช่องมันนะคะ Varsågod. บ่หมดนะคะ ต้องหยิบทีละขวด ขวดเล็กขวดน้อยมันหลาย ต้องมีระเบียบวินัยนะคะ ห้ามหมกเม็ด ห้ามหมกเม็ดหมายถึงว่าบ่แม่นมาฮอดก็สิเอาถุง ใส่ถุงหยังมาก็สิโยนลง บ่แม่นนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ พลาสติกที่ใส่ของลงมาทิ้ง ต้องแยกทิ้งให้เขานะคะ และอีกอันหนึ่ง <laughs> ยายมันก็ทิ้งขยะอยู่ ยายมันคนยาย ตอนนี้ก็เป็นกระป๋องเบียร์ พวกกระป๋องพวกนี้นะคะ เปิดฝา นี่นะคะ เออ เป็นไงลงมาซอย ชุดสับ การทิ้งขยะ Det är klart plast jag har här. Glas här. Ja, den där en påse här och en påse här och två påsar här. Ja, jag har lämnat samma.
Ja, vita.
Ja, det är mörkt. Jag fixar den första. Men jag läser det också. Här, här, här. Vilken plats. พ่อใหญ่ระเบียบ เพิ่นย่างไปทิ้งขยะเปียกกับขยะแห้งไปทางพุ่น นี่น่ะก็มาขยะแห้งทางนี้ แต่ว่ามันแยกขยะกันเนาะ พุ่นน่ะหลังบ้านแม่ไหย่ ย่างลงมาซอยเฮา ย่านเฮาทิ้งบ่ถืก เพราะปกติแล้วแม่ไหย่น้อยก็บ่ทิ้งดอกค่ะ แต่ว่ามื้อนี้มันใกล้คริสต์มาสแล้ว เลิกโรงเรียนมาก็เลย ไป ฉันทิ้งซอยเธอ เพราะว่ามันหลาย Det is เมืองมันหนาว มันบ่มีน้ำแข็งเด้อค่ะ แต่ว่ามันเป็นนี่ เป็นเกล็ดน้ำแข็งอยู่ในหญ้า เห็นบ่ เย็นยะเยือก คุณชายระเบียบ ย่านเมียทิ้งบ่เป็น ฟ้าวนำก้นมาส่วน <laughs> ปกติแม่น้อยก็บ่ทิ้งเนาะ บ่เคยลงมาเทขยะเด้ น้อย มื้อนี้เห็นว่ามันหลายแล้วก็กินข้าวแล้วแม่น้อยก็จะเมี้ยนบ้านทำความสะอาด เตรียมจัดนั่นจัดนี่นะคะ มันใกล้เทศกาลแล้ว ซ้ำมีเวลานะคะ เดี๋ยวขึ้นไปหาเฮ็ดหยังกินก่อนนะคะ เดี๋ยวรักใจใจจ้า รักนะจุ๊บๆ